ลือน้ำพญานาคอีกเอาน้ำพญานาคนั่นแหละ ไปนั่นแหละไปให้คนทุกคนในบ้านเขาอะนะน้ำพญานาคอะนะ ไปอาบด้วยไปกินด้วยหรือว่านี่แหละแบ่งเข้าไป น้ำพญานาคให้เขาไปยัง
ให้เขาไปแล้วค่ะ
ยาหมอชีวกด้วยนะหมอโฮโตด้วยนะในจินตนาการนะให้เขาไป
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปคนที่สองเอ้ยอีกข้อหนึ่งมีจักแก้วไม่ใช่เหรอ ตรวจดูมารได้ด้วยกำจัดมารให้เขามีมารบ้านเขากี่คนกี่ตัว
เจอหนึ่งตนค่ะ
เอากำจัดไปนะ โอเค
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาต่อไปคุณบรรเจิดมีทอง ไปทำเหมือนกันเนี่ย ไปถึงยัง
มาถึงแล้วค่ะ
โอเค ขอทองทิ้งไว้ที่บ้านเขาสามหีบได้ไหม
ได้ค่ะ
สามหีบอ่ะ แล้วก็เอาสร้อยให้เขาด้วยแล้วก็ เอาน้ำพญานาคให้เขาด้วยนะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็หมอชีวกยาหมอชีวกให้เขาด้วย แต่ตะกี้บอกว่าได้10 ตุ่มใช่ไหม แสดงว่า
ใช่ค่ะ
สมมุติถ้าเราหาร นั่นแหละให้ ตุ่มหนึ่งเท่ากับ5 ส่วนนะ ตุ่มหนึ่งเท่ากับ5 ส่วน โอเคให้เขาไปเถอะเต็มที่ให้เขาอาบให้ทั้งบ้านเลยนะ แล้วก็ดื่มทั้งบ้านเลยไป โอเค ไอ้ทองเนี่ยน้องไปพาวเขามีบ้านอยู่3 หลังนะ เอาไปไว้บ้านละหีบได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคตามนี้จินตนาการนะ ขอให้นั่นแหละเปลี่ยนเป็นขอให้เปลี่ยนสมบัติละเอียดให้เป็นสมบัติหยาบให้เขาแล้วกัน อ๋อไม่ เขาบอกร่วมบุญตอนนี้ทันไหมไม่ทันแล้วครับเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือ มันเหลือสัก10 นาทีอ่ะเดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะ ต่อไป น้องแพรพราวตรวจดูใช้จากแก้วตรวจดูหน่อยเจอมารกี่ตน ของคุณ เนี่ย ของคุณบรรเจิดมีทองอ่ะเจอมารกี่ตน
เจอมันอยู่ หนึ่งตนค่ะ
กำจัดให้เขาเลยนะสาธุ ต่อไปของคุณทิธนินนะ ไปถึงของคุณทิธนินยัง
มาถึงแล้วค่ะ
เอา สมบัติทองหีบหนึ่งให้เขานะ แล้วก็เอาสร้อยให้เขาระดับหนึ่งแล้วก็ขอน้ำพญานาค เอาให้เขารวมถึงยาหมอชีวกด้วยของคุณบรรเจิดก็ต้องเอายาหมอชีวกให้ด้วยนะหมอชีวกหมอหัวโตด้วย ของคุณทิธนินก็เหมือนกันนะ เอาน้ำพญานาคกับยาหมอชีวกหมอหัวโตให้เขาด้วย อ๋อคุณเบนซ์
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นวันเสาร์นะเดี๋ยวทำให้ แล้วก็ตรวจดูมารให้เขาหน่อย
ไม่มีค่ะ
โอเคอ่ะ งั้นต่อไปไปของคุณพลอนันต์พลอนันต์รัต พลอนันต์นะ รัฐที่ทำนะไปถึงยัง เขาทำสองกองนะ
ไปถึงแล้วค่ะ
สองกองเอา หีบทองให้เขาสองหีบนะแล้วก็สร้อยนั่นแหละ ขยุมให้เลย <laughs> ขยุมให้เลยเราได้มาสองหีบนะแบ่งไป ในจินตนาการนะ แล้วก็เอาน้ำพญานาคให้เขาด้วยเอาไปทั้งกินทั้งดื่มมันทั้งทุกคนในครอบครัวเขาเลยนะ แล้วก็ แล้วอะไรอีกยาหมอชีวกใช่ไหมหมอหัวโตให้เขาไป แล้วคราวนี้อ่ะเรียบร้อยยังอ่ะ พอเรียบร้อยแล้วตรวจ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วตรวจดูมารบ้านเขาหน่อยใช้จากแก้วตรวจดูหน่อยมีกี่ตัว
มีสองตนค่ะ
ทำลายทิ้งไป อ่ะต่อไป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปของคุณวิไลลักษณ์เอาไปดูของคุณวิไลลักษณ์ ไปถึงยัง
มาถึงแล้วค่ะ
เขามีนั่นแหละเอาทองหีบหนึ่งไว้ที่บ้านร้านค้าเขาเนี่ย ร้านค้าเขาแล้วเอาสร้อยไว้ในร้านค้าเขานะ ในจินตนาการนะแล้วก็ยาหมอชีวก หมอโฮโตให้เขาแล้วน้ำพญานาคให้เขา แล้วก็ เอาไปให้ลูกสาวเขาด้วยก็ได้ <laughs> ไปกระจายก็ไปนะในจินตนาการนะแล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็ดูมารให้เขาหน่อยไป เจอมารไหม
ไม่เจอค่ะ
โอเคทุกอย่างเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปของคุณวิเชียรของวิเชียร ไปถึงของคุณวิเชียรยัง
มาถึงแล้วค่ะ
เอาสมบัติให้เขาหีบหนึ่งนะ เอา แล้วก็สร้อยให้เขาแล้วก็เอาน้ำพญานาคแล้วก็หมอยาหมอชีวกแล้วก็ตรวจมารให้เขาด้วยนะเจอมารไหม
เจอค่ะ
อ๋อเจอกี่คนอ่ะ
เจอหนึ่งคนค่ะ
อ๋อหนึ่งคนนะ เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำให้หมดไปต่อไปคุณสาโรจน์นะ ไปที่คุณสาโรจน์ เจอยัง ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
เอาสมบัติเอาหีบให้เขาหีบหนึ่งนะ แล้วก็สร้อยเขาแล้วก็ เอาน้ำ พญานาคให้เขานะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกพญานาคให้เขาแล้วก็ยาหมอชีวกหมอหัวโตแล้วก็ตรวจมารให้เขาด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจอมารไหม
เจอหนึ่งตนค่ะ
โอเคอะ แต่ของเนี่ยต่อไปของคุณเขมินตานะ เขมินตาเขาร่วม15กองนะ น้องไปพาเอาให้15หีบเลยนะกระจายไปที่บ้าน ที่ตังบ้านที่กรุงเทพ แล้วก็เอาไปไว้ที่แผงแม่เขานะ แม่เขาค้าขายเนี่ย เอาไปไว้ตรงนั้นเยอะหน่อยนะเพราะมันเป็นที่ดูดซับอะนะ แล้วก็ไปไว้ที่ที่ดินเขานะ ไปกองไว้ที่ที่ดินบ้านเขา ไปกองที่แผงนะมันเป็นช่องแล้วก็เอาสร้อยอะไรไปเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
ถ้า15กอง มันเท่ากับอะไรนะ มันอาจจะได้ถึงหีบหนึ่งเลยนะก็ให้เขาไป <laughs> ในจินตนาการนะ ให้เขายัง
เรียกเขาแล้วค่ะ
แล้วที่เหลือก็เอาน้ำพญานาคให้เขานะ น้ำพญานาคให้เขาเป็นตุ่มไปเลยเมื่อกี้บอกได้มา10ตุ่มใช่ไหม สงสัยต้องให้เขาไปสัก3ตุ่มแล้วมั้งใช่ไหม น้ำพญานาคอะนะแล้วก็ยาหมอชีวกหมอหัวโตนะให้เขาไป แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็ตรวจมารให้เขาไปตรวจมารให้ทุกคนเลยในครอบครัวเขานะมีมารกี่ตน
สองตนค่ะ
โอเคทำลายทิ้งไป เรียบร้อยนะเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไป ของคุณเนี่ยคุณ วชิราพรอ๋อคุณวชิราพรร่วมบุญ2กอง ไปหาคุณวชิราพรนะเจอยัง
เจอแล้วค่ะ
เอาหีบสมบัติให้เขาหีบทองให้เขา2หีบนะ แล้ว ก็สร้อยให้เขาด้วยนะ แล้วก็น้ำพญานาคให้เขา น้ำพญานาคแล้วก็ ยาหมอหัวโตหมอชีวกนะแล้วก็ ตรวจมารให้เขาเลยไป
ค่ะ
เรียบร้อยยัง
หนูตรวจมารให้เขาแล้วค่ะ
โอเค เรียบร้อยนะใช่ไหมเจอมารไหมของคุณวชิราภรณ์
ไม่เจอค่ะ
ต่อไปเนี่ย ต่อไปของคุณอนันตยานะไปหาคุณอนันตยา ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
โอเคเอาหีบให้เขาหีบทองให้เขาหีบหนึ่งนะของพญาของปู่ศรีสุโธนะขอปู่ศรีสุโธเอาให้เขาหีบหนึ่งเอาสร้อยให้เขาด้วยนะที่บ้านเขา แล้วก็ เอายาหมอชีวกหมอหัวโตให้ทุกคนในครอบครัวเขานะ เอาไปฝากเด็ก ไปฝากแม่และเด็กที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ แล้วเอาน้ำพญานาคให้เขาด้วยนะ น้ำพญานาคให้ทุกคนในครอบครัวแล้วไปฝากเด็กที่อยู่ต่างประเทศด้วยแม่กับเด็กที่อยู่ต่างประเทศด้วย นะ ร้อยยัง
เรียบร้อยค่ะ
ตรวจดูมารด้วยเจอมารกี่ตน <coughs> ที่บ้านเขา <coughs> ดูมารให้เขากับเด็กที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ เด็กกับแม่เขาดูไปเลยเจอไหมถ้าเจอก็กำจัดไป
ไม่เจอค่ะ
โอเคสาธุ ต่อไป คุณที่11ของคุณธรรมนูญนะคุณธรรมนูญไม่ค่อยสบายนะ แวะไปหาคุณธรรมนูญหน่อย ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
เอาสมบัติให้เขาหีบหนึ่งนะเอาหีบทองให้เขาหีบหนึ่ง แล้วก็สร้อยให้เขานะ แล้วก็น้ำพญานาคให้เขาเยอะหน่อยนะน้ำพญานาคแล้วก็ยาหมอชีวกหมอหัวโตนะเอาให้เขา อาบทั้งอาบทั้งดื่มเลย แล้วก็ ดูมารด้วยว่ามีกี่ตน
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคมีมารไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมายังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
<laughs> กราบท่านเลย ขอ มีคนเขาอยากขอโชคกับท่านนะท่านมีให้ไหม หมายถึง น้องไปพาวลองถามท่านดูว่าท่านจะให้ไหมล่ะแค่นี้ เราก็นั่นนะ <laughs>
ท่านจะให้ค่ะ
เอาไม่คือ ย่าปู่กับย่านี่จะให้เหมือนกันหรือว่าจะให้แยกออกเป็นคนละบะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เอาเหมือนกัน เอาแต่ว่าบอกปู่กับย่าว่าเราจะพูดว่า ไปซื้อลอตเตอรี่นะดีไหม
ดีค่ะ
พูดง่ายคือถ้าคนก็อยากไปซื้อลอตเตอรี่เขา ไอ ท่านจะให้อ่ะท่านจะให้เลขอะไรมา จินตนาการนะ ลอตเตอรี่นะ
362ค่ะ
อ๋อก็คือตัวหลังใช่ไหมตัวหลังของลอตเตอรี่ก็คือ362ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะ แค่ตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคจินตนาการนะก็ลองดูบอกท่านนะ ท่านไม่เปลี่ยนใช่ไหมบอกท่านว่าถ้า มันไม่นั่นก็เดี๋ยวจะ <laughs> ก็พูดตรงนะผมไม่ซื้อนะผมเพราะว่าผมไอ้เนี่ยอาทิตย์คือตั้งใจไว้แล้วแหละว่านั่น ว่าจะไม่ซื้อลอตเตอรี่แม้แต่ใบเดียว <laughs> แล้วก็ไอ้นอกระบบแล้วก็ไม่ซื้อไม่ยุ่งอ่ะนะ ก็ไม่ใช่หรอกแค่ ก็พอดีเราไปหาปู่นะพอดีก็ท่านก็น่าจะมีเพราะว่าเห็นคนเขาก็นั่นเนี่ยเราก็อยากจะลองดูบ้างไงแค่อยากลองเฉยๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดว่าแค่เป็นเรื่องลองๆนะไปซื้อลอตเตอรี่แค่ไม่กี่ใบก็พอแล้ว โอเคนะ แต่ท่าน เข้าใจใช่ไหม หมายถึงว่าอาจารย์ไม่นั่นนะอาจารย์ไม่ได้มาทางนี้แต่ว่า
เข้าใจค่ะ
บางครั้งนานๆทีอาจารย์ก็อยากจะวัดทีหนึ่งนะ บอกท่านไปนะ หรือท่านจะเปลี่ยนเลขไหมหรือว่าเลขนี้แหละ
<clears throat> ทำไมเปลี่ยนค่ะ
อ๋อเนี่ยลองดูนะ362นะใช่ปะ ลองไปลองลุ้นเล่นๆดู <laughs> โอเคแล้วสุดท้ายแล้วน้องไปพาวขอให้ท่านให้โอวาทผู้ชมเราเลย พูดให้ท่านให้โอวาทผู้ชมเรากิจกรรมเราเป็นยังไงบ้างท่านเห็นว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะถ้ามองว่ากิจกรรมเราดีค่ะแล้วก็ควรทำไปต่อค่ะ
ขอให้ทำต่อใช่ไหม ท่านชอบให้เด็กๆถอดจิต ให้เด็กและผู้ใหญ่ถอดจิตมาหาท่านไหม
ท่านชอบค่ะ
คือท่านก็อยากมีตัวตนในหมู่มนุษย์ใช่ไหมใช่ไหมท่านอยากให้มนุษย์รู้จักท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม คือถ้าท่าน
ค่ะ
เป็นพวกสังคมปิดแต่ท่านไม่ทำให้คนมาศรัทธาท่านหรอกใช่ไหมแต่ท่านไม่ใช่พวกสังคมปิดใช่ไหมท่านอยากให้มนุษย์รู้จักท่านนับถือท่านใช่ไหม เป็นลูกเป็นหลานท่านใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านชอบเรื่องนี้พวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะมันเหมือนเราเล่นโลกออนไลน์อ่ะ ถ้าคนไม่อยากให้ใครคบกับเราเราจะมาเล่นทำไมอ่ะโลกออนไลน์ใช่ไหมแต่คนที่เขามาโลกออนไลน์เนี่ยก็แสดงว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะที่อยู่ในโลกออนไลน์รู้จักเราเราก็ถึงมาไลฟ์สดไงเราก็ถึงมาไลฟ์สดเราไม่ได้กลัวเพราะฉะนั้นน่ะการที่ท่านทำมีคนในเมืองมนุษย์รู้จักท่านน่ะนะนั่นก็แสดงว่าท่านน่ะท่านก็เป็นเหมือนพวกเราอ่ะก็คือท่านไม่ได้อยากอยู่ในถ้ำไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไปเจอใครอะไรเงี้ยท่านไม่ใช่เป็นพวกแบบนั้น ท่านเป็นพวกที่ว่า ท่านยิ่งใหญ่อยู่ในอาณาจักรท่านน่ะท่านก็อยากจะให้มนุษย์รู้จักท่านด้วยใช่ปะอันนี้อาจารย์พูดถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วท่านอยากให้มนุษย์รู้จักท่านในนามของผู้ให้โชคลาภใช่ไหม ผู้ให้โชคลาภผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
ผู้ช่วยเรื่องดีๆนะให้คนนั่นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามาหาท่านแล้วมาขอสมบัติท่านอะไรท่านไม่ห่วงเนี้ยเพราะมันก็เป็นแนวทางที่ท่านจะให้โชคลาภคนเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม ก็คือพอท่านให้มากเข้า
ค่ะใช่ค่ะ
คนก็จะรู้จักท่านเนี่ยคนก็จะนับถือท่านเองอันนี้ถูกต้องใช่ไหมแต่ถ้าเกิด
ถูกต้องค่ะ
ท่านไม่สามารถให้โชคคนได้หรือว่าไม่สามารถให้ทรัพย์ให้อะไรคนได้อะ มนุษย์นะถ้าใครเป็นผู้ให้มนุษย์มากๆมนุษย์ก็นับถือเองเขาเรียกสังขาวัตถุสี่นะก็คือ ทานใช่ไหมก็คือให้ทานอันปิยวาจาก็คือให้กำลังใจให้คำสอนให้กำลังใจอันที่สามสมานตตาก็คือ ช่วยเหลือคอยช่วยเหลือเรื่องการงานเรื่องอะไรเงี้ยช่วยเรื่องหน้าที่การงานอันที่สี่ก็คือคุ้มครองความปลอดภัยถ้ามีสี่ข้อนะมนุษย์ก็จะรัก เนี่ย ที่อาจารย์พูดถูกไหมคือถ้า ท่านให้สี่ข้อเนี่ยหรือว่าข้อใดข้อหนึ่งอ่ะท่านให้ไปเต็มที่เดี๋ยวมนุษย์ก็จะรักและนับถือท่านเอง ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอเคอ่ะอันนี้คือท่านบอกว่า รายการเราโอเคนะและสุดท้ายแล้วอ่ะขอให้ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาให้โอวาทผู้ชมคนละประโยคก็ได้ ลูกหลาน
ท่านบอกว่าจงคิดดีทำดีค่ะ
อันนี้ปู่ศรีสุโธเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วย่าล่ะ หรือว่าปู่เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วย่าจะให้พูดกับผู้ชมว่าไง
ท่านบอกว่า อย่าทำผิดบ่อยค่ะ
อย่าทำผิดบ่อยใช่ไหม อะไรเรียกว่าผิดอ่ะ
พวกเรื่องศีลค่ะ
อ๋อ ก็คืออย่าทำผิดศีลบ่อยใช่ไหม <laughs> เอาแต่ถ้าท่านบอกว่าอย่าทำบ่อยก็คือแสดงว่ายังพอทำได้ใช่ไหมอย่าทำได้แต่อย่าทำเป็นนิสัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออก็คือถ้าไม่ใช่นิสัยก็ทำไปแต่ถ้าเป็นนิสัยก็อย่าทำถูกไหมนิสัยก็คือ <laughs> เห็นผิดเป็นถูกอะนะเห็นความคือถ้าไม่ใช่นิสัยก็คือตอนทำเรายังรู้ว่ามันผิดแต่ต้องจำเป็นต้องทำไงแต่ถ้าเกิดไอ้นิสัยนี่ก็คือ ทำไปจนแบบว่า คิดเองอะคิดเองว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องอะอันนี้คือไม่ไหวมันเป็นนิสัยแล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันเป็นความผิดแต่บางที ถึงเวลาก็ต้องทำบ้างอะนะ ก็ทำบ้างแต่ก็รู้สึกผิดบ้างอะไรบ้างมันก็ยังไม่ใช่นิสัยนะ สาธุเอาน้องไปพาวเหลือหีบทองอยู่ไหมน่าจะเหลืออยู่นะ ฮะ น้องไปพาว
เหลืออยู่ค่ะ
น้องไปพาวไปขอไปไว้ที่บ้านน้องไปพาวเนี่ยแล้วก็มาไว้บ้านอาจารย์ด้วย <laughs> เอามาไว้ บ้านอาจารย์ด้วยนะแล้วก็ไอ้นะยาหมอชีวกเอาไปให้แม่อาจารย์นะแล้วน้ำพญานาคเอาไปให้แม่อาจารย์ แล้วก็เอาหีบทองไปให้แม่อาจารย์ด้วยนะ สาธุได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วน้ำพญานาคกับยาหมอชีวกเอามาให้อาจารย์ด้วยนะ เผื่อจะได้สุขภาพดีอายุยืน เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยค่ะ
สาธุ ขอบคุณมากนะ คราวนี้น้องไปพาแวะไปเอาไปรับผู้ชมไปรับไปคนที่ไปฟังธรรมไป
ค่ะ
จริงๆถ้ามีน้ำพญานาคเหลืออยู่น้องไปพาวก็แจกให้ผู้ชมไป <laughs> ใครพิมพ์คำว่าน้ำพญานาคก็พิมพ์ขึ้นมานะเดี๋ยวจะน้องไปพาวเอาน้ำพญานาคแจกไป ใช่ไหมสมบัติทิพย์เหลือสมบัติทองอะไรเหลือนี่เหลือคนละนิดคนละน้อยก็แบ่งๆไปนะได้ไหม
ได้ค่ะ
อย่าเพิ่งไป <laughs> อยู่ทำภารกิจกันใครพิมพ์คำว่าอะไรนะ น้ำพญานาคกับสมบัติทิพย์ก็น้องไปพาก็กระจายกันไปนะกระจายให้เขาไป น้ำพญานาคสมบัติทิพย์ มีคนพิมพ์เข้ามาแล้วเรื่อยๆนะ
เรียบร้อยค่ะ
ก็พิมพ์ก็กระจายกันไปน้ำพญานาคกับสมบัติทิพย์กระจายให้ทุกคนไป คราวนี้น้องไปพาไปรับผู้ชมนะ เอ้ยไม่ใช่ไปรับคนที่ไปฟังธรรมนะ ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์พูดทีละ3ชื่อนะ นางหนูเจียนท่องคง นายสมปองแก้วควรชุม นายยกท่องคงเป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุพระโสดาบันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วเจ้าที่ที่ชัยนาทเจ้าที่ที่กทมและเจ้าที่ที่ปทุมธานีของคุณบรรเจิดมีทองนะ
บรรลุค่ะ
บรรลุพระโสดาบันนะ แล้วเทวดาองค์ที่18ของคุณทิทนินชื่อจตุมาบริวาร 10,000 พรหมองค์ที่68ของคุณวิไลลักษณ์บริวาร 10,000 แล้วคุณชลัดสุวรรณสวัสดิ์บริวาร 20,000 เป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุพระโสดาบันนะ เอาต่อไปจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริต
ใช่ค่ะ
แล้วก็พลทหารวายุขวัญเสือ และสิบเอก ชวกรเดชขุนทศเป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุหมดเลยนะ โอเค แล้วต่อไปจ่าสิบเอกจ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลาง พลทหารเทิดศักดิ์ศรีราชัย และจ่าสิบเอกอนันดาอุดรเป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุพระโสดาบันนะ แล้วต่อไป พลทหาร ธนรัตน์ จันประทัดพลทหาร ธนรัตน์จันประทัด แล้ว อะไรวะประเดี๋ยว พลทหารธนรัตน์ จันประทัด แล้วพลทหาร ประเดี๋ยวมันมี ที่มันมีพลทหารคนนี้ด้วยเหรอ มันมีปัน อ๋อ ไม่มีอะไร พูดผิด คนที่14นะคนแรกนะก็คือพลทหารธนรัตน์จันประทัด และพลทหารชาญชัยพดุงโชค พลทหารธนกร สิงหาชาติเป็นไงบ้าง3ท่าน
บรรลุค่ะ
บรรลุโสดาบันนะ แล้วจ่าสิบเอกวุฒิจักร โททองสิบเอก พัชระ แย้มแตงอ่อน และจ่าสิบโทจ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้วกระจ่างเป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
ทั้ง3หมดเลยนะแล้วต่อไปพลทหารมุตตากิมนะ และจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรี และพลทหารกิตติกร สร้อยระยะเป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุหมดนะ แล้วผมหัวหน้าพรม นางสาวกาญจนสุภาชื่อมรัตมณี และแม่สมพรรอดวินิตบริวาร 10,000 และพ่อพินรอดวินิตบริวาร 20,000 เป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุหมดนะ แล้วต่อไปพรหมองค์ที่33ของคุณอนันตยาบริวาร 10,000 แล้วเทวดาองค์ที่53ของคุณธรรมนูญชื่อพกามณีบริวาร 10,000 เป็นไงบ้าง
บรรลุค่ะ
บรรลุพระโสดาบันหมดเลยนะ โอเค เอา เดี๋ยว อันถามทหารก่อนดิ ทหารที่เขา บรรลุเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปจากก้อนเมฆเขาจะไปอยู่ชั้นไหนกันนะ
ชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชั้นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาดีใจไหมเนี่ย
ดีใจค่ะ
ลองให้เขา อยากฝากบอกไอ้นี่ได้ไงคนที่เขารู้ไหมเขาอยากจะฝากบอกคนที่ทำบุญให้เขายังไง
เขาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เขามีความสุขแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เขามีฤทธิ์ยังถามเขาตรงๆเขามีฤทธิ์เพิ่มขึ้นยัง
มีเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
เขาจะ ถามที่เขาจะใช้ฤทธิ์เพื่อช่วยประชาชนไทยหรือช่วยคนดีๆในประเทศไทยไหมหรือช่วยประเทศไทยไหม
มีค่ะแล้วก็จะช่วยค่ะ
เขาสัญญานะให้เขาสัญญาว่าจะช่วยนะจะคอยช่วยประเทศไทยใช่ไหม ให้เขาให้ตอนนี้เขาเป็นเทวดาดูแลประเทศไทยได้ไหมคอยช่วยประเทศไทยได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วให้เขาไปให้โชค ให้เขาไปให้โชคคนที่ทำบุญให้เขาด้วยนะดีปะ
ดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวอ่ะ ที่เหลือไม่มีแล้วเนี่ย ใช่ปะ ไม่มี ไอ้นายกฮ่องกงอ่ะที่ช่วยจากนรกมาตอนนี้บรรลุแล้วไปอยู่ชั้นไหนอ่ะ
อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อเขาจะอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกันโอเค ใช่ปะ โอเค เขา นี่แหละ เขาจะขอบคุณคนที่ทำบุญให้เขาไหมเนี่ย
เขาจะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
เขาบอกว่าเขาจะ เหมือนว่าลงมาให้โชคค่ะ
อ๋อลงให้โชคนะ บอกเขานะว่าทุกคนน่ะ ทุกคนไปช่วย แวะไปเยี่ยมคนที่เมืองมนุษย์ก่อนนะใช่ปะ อย่างคุณชลัดสุวรรณสวัสดิ์เนี่ย คุณสาโรจน์บอกว่าให้ลงไปเยี่ยมญาติๆก่อนพี่ชายเขานะ เขาจะไปไหม ลงไปเยี่ยมทุกคนก่อน
เขาจะไปค่ะ
ก่อนจะขึ้นสวรรค์ให้แวะไปเยี่ยมคนที่ทำบุญให้เขาในเมืองมนุษย์ก่อนนะ ลูกๆหลานๆอ่ะ เรียบร้อยแล้วน้องใบพราวอ่ะ พาเขามาส่งเลยแล้วก็ลาผู้ชมได้เลย
ค่ะ หนูพาทุกท่านมาส่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับจบแล้ว ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะ เดี๋ยว